เอาเอาป้อนป้อนป้อนย่า
ครับ
ป้อนย่า
ท่านแรกนะครับท่านแรก
ป้อนย่าเดี๋ยว
นะครับผมจะ
โอ้ย
แนะนำนะครับท่าน
เก็บน้อยเนี่ย
สจนะครับท่านเดินทางมาจาก
โอ้
นะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูท่านสจสุรเดชพันธ์กาฬสินธุ์ นะครับ
ป้อนย่าด้วย
นะครับเสียงสวดนะครับ นะครับท่านที่สองนะครับ
เบิร์ดซะเนาะ
ท่านสมบูรณ์สุขสมบูรณ์นะครับเสียปอนะครับพี่น้องก็เห็นหน้าก็เสียไปนะครับเสียปอตลาดนัดตำบลธานีนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นเจ้าภาพใหญ่ในงาน
กระโดดไม่ได้กระดูนี่
อย่าปีน
มันพังแล้วเราเล่นกันใหม่แล้วไง
โอ้ยตอนนั้นหมดแล้ว เพราะไอ้ว่ากันเล่นไปกับไม้
นะ
หนึ่งสองสอง เหนื่อยยัง เหนื่อย
แม่แตน
รักเลยเหรอ
แม่น้องเพชรน้องไปมากับพญานาค อุ้ยเป็นชื่อนี้น้องเพชรน้องไปมากับปู่พญานาค
เจ็บมายายเอา
นั่นที่มาขาวปะเนี่ย เจอแล้วไอ้เนี่ย
ลูกนี่มีดอกไม้นี่นี่เอายายเอาให้นี่อ่ะนี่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 เดี๋ยวเอาให้นะดอกหนึ่งนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ยดอกดอกของยายติ๋มหนูเรียกยายติ๋มก่อนสิ ยายติ๋ม ยายติ๋ม อ๋อยายติ๋มเอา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 ขนมมาให้หน่อย ยายติ๋ม
โอ้ยกิ๊บหาย
โอ้กิ๊บหาย ยายติ๋ม
ตอม ตอม ให้น้องเพชรเล่นด้วยหน่อย
ว้าว
ให้น้องเพชรเล่นด้วยหน่อยลูก น้องเพชร
ไม่รู้ โอ้ยคิดไปเองอีกแล้วเหรอ ว้าว อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวดอกไม้ให้น้องก่อนนะ
เจอแล้ว
อยู่นะ อยู่ไหนอยู่นะ
นี่มันโยนมาอยู่
โอ้ยใครโยนอ่ะลูก ไม่รู้
โยนเอง
โอเค ว้ายน่ากลัว นี่เหรอ ว้าย ว้าย